กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่ผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Project Cars ภาค สาม ครับ Project Cars นะครับก็เป็นเกมที่เน้นสมจริงนะครับ เป็นเกมขับรถที่เน้นสมจริงมากๆ แต่ว่าในภาค สาม เนี่ยเขากลับทำให้มันเป็น arcade ครับนั่นหมายความว่าการแข่งรถในภาคนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่การแข่งแบบในสนามที่มันจริงจังอีกต่อไปมันมันมีความ casual มากขึ้นมันรถมันดูอาจจะเป็นรถแข่งไม่ใช่รถในสนามแข่งเหมือนฟอร์มูล่าวันประมาณนั้น วันนี้ผมมาพร้อมกับชุดเบาะสั่นที่ผมไม่ได้หยิบมันมาเล่นนานมากแล้วนะท่านผู้ชม รู้สึกคิดถึงมันเหลือเกิน พร้อมกับใส่ วี อาร์ เล่น ผมเนี่ยเวลาเล่นเกมจะต้องสมจริงที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเกมขับรถเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะเล่นกับเบาะสั่นแล้วก็ วี อาร์ โอเค มาดูกันก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอะไรบ้างนะครับ ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเนื้อเรื่องเลยนะ แค่เล่นแบบว่าเหมือนสอนเล่นไปนิดหน่อย ในตอนนี้นะครับเรามีรถอยู่คันหนึ่งเป็น Toyota จี ที แปดสิบหก ปี สองพันสิบสาม นะครับ ถามว่าความแรงแรงไหม ดูดิแค่ สิบหกจุดห้า อัตราการเร่งคือมึงน้อยมาก สามจุดแปด เป็นรถที่แบบกะโหลกกะลาปาต้องโกมาก ผมก็อยากจะอัปเกรดอยู่นะ แต่ว่าเงินผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เงินผมมีอยู่ หมื่นสี่พัน เราสามารถอัปเกรดได้นะฮะ นี่ไงเราเลือกล้อได้ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนยางอันนี้นะครับ ก็จะควบคุมรถได้ดีขึ้น สามพัน จัดไป โอเค เน้นเลี้ยวสวย เบรกผมว่าผมยังไม่จำเป็น จากที่ลองขับคันนี้มาดูแล้วนะ ไหนดูซิ ผมอยากได้อัตราการเร่งมากกว่า คันไหนมันเพิ่มอัตราการเร่งมั่งวะ นี่ top speed กับอัตราการเร่ง โอ้โห นี่มึงไม่ได้ใส่อะไรให้กูเลยอ่ะเนี่ย ฮะ ถามจริงว่าทำไมรถมันเบาจังวะ นี่ไงอันละพันเจ็ดเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ แปดพันกว่า โอ้ สบาย น้ำหนักรถนะครับ นี่ไงอัตราการเร่งเพิ่มขึ้น โอ้โห แต่งก่อนเลย จริงๆผมควรจะเก็บเงินไว้ซื้อรถคันใหม่ด้วย เพราะว่าอันนี้อันนี้คือคันที่ผมใช้อยู่คันสีส้มเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็น เอ่อ อัพอะไรอีกดีอะเก็บเงินไว้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้รถน่าจะแรงขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นในโหมด career เลย career ก็คือเล่นโหมดในเรื่องนะครับ เราจะเล่นตะลุยด่านไปเรื่อยๆ นะ ก็เดี๋ยวนะ personal best เอ่อ ไอคนจีนคนนี้มันทำไว้ที่ สี่ นาที ห้า วินาทีนะครับ เราก็จะ อ๋อ มัน มันเลือกด่านได้นี่ว่าจะให้แข่งด่านไหนอะไรยังไง อ๋อ ด่านกลางคืนนี่เราเล่นไปแล้วใช่ไหม อันนี้คือสามด่านที่เราต้องเคลียร์ว่างั้นเถอะ อ๋อ โอเค อ่า อันนี้เหมือนเราจะเสร็จไปแล้วนะครับ ด่านนี้ยังไม่ปลดล็อก ต้องใช้ ห้าร้อย เหรียญเพื่อปลดล็อกด่านนี้ ดีจริงๆ งั้นเราไปเล่นสนามนี้ก่อน ดีกว่าท่านผู้ชม
In Hot Lap, time over one lap.
อันนี้คือโหมดอะไรอ่ะ อันนี้คือโหมด Hot Lap เหรอฮะ
Racing others' ghosts will help you find those extra millions.
อ๋อ โหมด Hot Lap ก็ คือทำเวลา ให้ดีที่สุดในหนึ่งรอบประมาณนั้นนะฮะ
Pen time, so stay focused, race clean, and
โอเค รู้ เรื่องอันนี้ไม่ใช่โหมดแข่งแต่เป็นโหมด Hot Lap ครับทำเวลาให้ดีที่สุดนะฮะ โชว์รูมทำไมอ่ะ คันนี้ไม่ได้เหรอ ดูเหมือนคันนี้จะแข่งไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมเขาไม่ให้เราแข่งว่ะ อ๋อ นี่มันรถ class D นี่ว่ะ คือพอกูอัปเกรดแล้วกูเอามาแข่งไม่ได้เหรอ อ๋อ พอผมอัปเกรดเยอะๆรถแม่งกลายเป็นคลาส D เว้ย เพราะงั้นผมต้องเอามาแต่งใหม่นะครับ อ๋อจริงๆแต่งสีได้ด้วยนี่หว่า เรื่องแต่งสีเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน อ้าวรถกูกลายเป็นสีขาวเฉยเลย what the fuck อ่ะ ตอนนี้รถผมกลายเป็นคลาส D ครับ เนี่ยเห็นไหมจากรถ E กลายเป็นคลาส D เฉยเพราะว่าผมอัปเกรดเยอะขึ้นนะฮะ เพราะงั้นผมจะต้องลดประสิทธิภาพมันลงอ่ะ สรุปกูอัปเกรดเสียเปล่าใช่ไหม กลับไปเป็นแบบเดิมนะฮะ แต่งมากไม่ได้ด้วย ดีจริงๆ ถ้างั้นเบรก เบรกคงต้องลดลงมาใช้ตัวเนี้ย เงินก็ลดลงเรื่อยๆ แต่งซะเยอะเลยกู อ่ะ มาน่าจะแข่งได้แล้ว รถ E ครับผม ด่านนี้ Race ลุยกันเลยครับ Hot Lap ครับท่านผู้ชมทำเวลาให้ดีที่สุดนะครับ มันไม่สำคัญว่าคุณจะขับรถอะไร มันสำคัญที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหากนะครับ เช็ดเคกูมาแบบวินดีเซล ต้อง tuning อะไรไหมคงไม่ ต้อง tuning หรอกมั้ง
Car could well give you the
เน้น balance นะครับ โอเค ไป เฮ้ยเดี๋ยวมึงเริ่มงี้เลยเหรอ โอเค hot lap ครับทำเวลาให้ดีที่สุดครับผม go เริ่มมาเกียร์หกเลยว่ะ โอเค รู้สึกว่ารถจะขับดีกว่าตอนแรกที่ผมขับนะ หลังจากแต่งมา อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ สวยแล้วเนียนๆ เวลาทำได้เท่าไหร่ ยี่สิบสามวิครับตอนนี้ เก็บเวลาไปเรื่อย เอาละ เฮ้ยผมว่าผมมาดีอยู่นะ ผมมาดีอยู่ แค่อย่าพลาดชนก็พอ รถมันก็แรงๆเท่าๆเราแหละ ทุกๆคันอะ รถคลาส E เหมือนกันนะฮะ ผมยังไม่ได้ติดตั้งเกียร์กระปุกครับ เดี๋ยวเกียร์กระปุกไว้รอบหน้าแล้วกัน เพราะว่ามันยังวางไม่ได้ ต้องใช้ paddle shift ข้างหลังตบเกียร์ไปก่อน ไปยาวๆน้อง โอเค ได้เท่าไหร่วะ หนึ่งนาทีสิบห้าเหรอ เจ็ด สิบแปด เรามาดูกันครับว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่ฮะ เราได้หนึ่งนาทีสิบแปดนะครับ อ๋อ มันแค่ผ่าน quest นี่ไม่ได้แข่งกับใครนะครับ ไม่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  หนึ่งนาทีสิบแปดครับผม best time อืม save replay ไว้หน่อยแล้วกันนะ เอาละ ด่านนี้ผ่านไปได้ชิวๆครับ ถือว่าเป็นการลองเครื่อง อุ้ยได้เงินเยอะได้เงินเยอะ เฟี้ยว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 อย่างนี้เฟี้ยวเลยจ้า อัปเกรด discount ครับได้ละได้ลดราคาด้วย นะครับสำหรับ Project Cars ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมคือจากที่มันเป็นเกมขับรถจริงจังตอนนี้กลายเป็น arcade แล้วนะอุ้ยตรงนี้ unlock ได้แล้วครับผมจ่ายห้าร้อยปลดล็อกด่านนะครับต่อไปเราจะไปแข่งอันนี้แข่งของจริงแล้วไม่จับเวลานะครับ Race ครับผมเอาละต้องเป็นรถคลาสอะไรวะ รถคลาส E เท่านั้นโอเคเราแต่งเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับเราแต่งมาแรงได้เท่านั้นแหละ เอาละเกมเริ่ม พร้อมลุยครับผม ตอนนี้เราเริ่มที่อันดับที่เก้า นี่คือคะแนนส่วนตัวของเราเหรออ๋อความแรงของรถนะครับไอ้เหี้ยกูล่อมาหนึ่งร้อยแปดสิบสองเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยลองเลื่อนลงมาดิมีใครเท่ากูป่ะโอ้โหรถกูหนึ่งร้อยแปดสิบสองแรงสุดในสนามถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไปฆ่าตัวตายซะ มาครับ ตบเกียร์รอก่อนเลย ไป รถเราแรงกว่าชาวบ้านเขาต้องได้ที่หนึ่งก็แหละ เฮ้ยอะไร เฮ้ยดูดูมันจิ้มตูดกัน ดูมันจิ้มตูดกันดิ อย่าขวางทางครับเฮ้ยมึงเบียดอะไรเนี่ย
Keep focused, mate. You can do this. You'll make it up later.
เออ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 เลิกบ่นเลิกบ่นออเปอเรเตอร์มึงเลิกบ่น กี่รอบอ่ะอ๋ออันนี้รอบเดียวนะครับไม่มีการหมุนเป็นวงกลม ถึงเส้นชัยก่อนชนะ ไอ้เหี้ยถนนมึงแคบจังวะ มาครับผมได้อยู่ได้อยู่
That was a sweet move. Great stuff.
หลบอย่าบัง ที่มาแล้วตอนนี้อยู่ที่หก เร่งเครื่องไปรถเราแรงกว่าเขาแซงได้ เฮ้ย ยังไงมึงเนี่ยอยู่ดีรถวาร์ป อันดับที่ห้าครับ เฮ้ยมึงมาไงเฮ้ยเฮ้ยขวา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  วู้ฮู้ ขอแซงหน่อยนะจ๊ะบ๊ายบายพี่เหลือง เก็บตังค์แต่งรถเว้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยกูไม่น่าผ่อนเกียร์เลยเมื่อกี้ เชี่ยเสียดายว่ะ เชยกูจะตามทันไหมเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ได้อยู่ เร่งเครื่องไม่ขึ้นเลยเว้ย เชี่ยจะทันนะวะ ต้องแซงแล้วจังหวะนี้ตกเกียร์ห้า ต้องแซงแล้วครับ โขงหน้าละ กูเบียดกูเบียดแบบหน้าด้าน กูเบียดแบบหน้าด้านขับรถนักเลงทำไมอะกูขับรถนักเลง
Good job. That's P three. Keep it up.
ขึ้นมาที่สามแล้ว เชี่ยเอ้ย ลงมาต่อยกูเลยดีกว่า เฮ้ยโอ้โหทางขวาก็บีบทางซ้ายก็มาโอ้โหเกือบชนขอบ ถ้าชนขอบเมื่อกี้กูจบเลยนะ พี่จะแซงน้องพี่จะแซงน้องขอทางขอทาง วู้ขึ้นที่สองแล้วเว้ย ตบเกียร์แซงว่ะ ว่าไงพี่เหลืองโหสีมันแท็กซี่เลย มาแล้วแซงขึ้นที่หนึ่งแบบงงๆดีครับงงดีครับผม วู้ฮู้ ยาวๆไป ขึ้นที่หนึ่งแล้วครับ โอ้โหห่างเป็นทุ่งดูกระจกหลังโอ้โห ขึ้นแบบเนียนๆ เชี่ยข้างหน้ามีโค้ง เว้ย มาดิครับ โอ้โหนำเป็นทุ่งโอ้จีจีชนะแล้วที่หนึ่งแล้ว ไม่เอาอย่าประมาท ทางข้างหน้าจะมีทางที่เราไม่รู้จัก ไหลยาวไปครับน้องๆ เย้ ที่หนึ่ง วู้ ฮู
That was a masterful piece of driving.
้
Great job.
จีจี รถแรงกว่าชาวบ้านเขาได้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ขับรถลงคลองตายเลยดีกว่า สุดยอดนะผม ที่หนึ่งครับ xcrosz save replay ไว้ดูเล่นหน่อย เย้ สวยงามครับผมได้เงินมาอีก หกพัน ผมว่าเก็บเงินซื้อรถใหม่เลยดีกว่า รอแบบว่าขึ้นคลาสต่อไปแล้วก็จะเปลี่ยนรถเลยนะฮะ ในที่หนึ่งไปครับผมเห็นแวบๆว่าการแข่งต่อไปเป็นการแข่งแบบแชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับนี่ Canyon Run นะครับแชมเปี้ยนชิพ ตัดสินเลย พอเราผ่านระดับรถ e basic แล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็น Japan Routes และอ๋อจริงๆเราข้ามมาแข่งแข่ง Japan Routes ได้แล้วเว้ยแต่ว่าเรามาเคลียร์ให้ครบทุกอันดีกว่าเนี่ยครับยังมีอีกหลายสนามเลยให้เราเลือกเล่นมาจัดการไปทีละอันต่อไป Canyon Run ครับผมรถคลาส E เหมือนเดิมสองรอบครับแค่สองรอบเท่านั้นมาดูกันว่าในการแข่งแชมเปี้ยนชิพรอบนี้เนี่ย xcrosz จะทำได้ดีหรือเปล่า มาเลยครับผมรอบแชมเปี้ยนชิพครับสหรัฐอเมริกา Canyon Run ครับเดี๋ยวต้องเป็นแชมป์ให้ได้เอาล่ะเราดูความแรงรถสิ xcrosz อยู่อันดับที่ไหร่โอ้ยผมเห็นคนร้อยเจ็ดสิบเอ็ดว่ะร้อยแปดสิบสองคือกูเองโอเครถกูแรงที่สุดอีกแล้วนะครับพร้อมเลยมา ตบเกียร์หนึ่งรอ let's go กูมาเพื่อเป็นแชมป์เฮ้ยทำไมกูขึ้นเกียร์สองเฉยเลยวะ ชิบหายแล้วออกตัวช้ากว่าชาวบ้านเขาโอ้โหสิบสาม ไอ้เหี้ยตามทันไหมเนี่ย ตามทันนะวะ ทันทันทันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคแซงขึ้นมาแบบเนียนๆระดับที่เก้าแล้ว
You're up to seventh place. Sixth place isn't far away.
เอาละขึ้นที่เจ็ดแล้ว วู้ฮู้ เป็นทางไหลลงไม่ต้องตบเกียร์ อยู่แปดว่ะอยู่แปดทำไมดูว่ารถมันวับวับป่ะวะเหมือนเกมมันแหลกๆไงไม่รู้ หลบครับ หลบครับ มาแล้วครับโอ้โหแซงขึ้นงงเด้งงเด้โหรถกูแรงเหลือคันหน้าเหลือคันหน้าเนี่ยไอ้เชี่ยกูลืมตบเกียร์มัวแต่โม้โอ้โหออดี้มันแรงกว่าโตโยต้าเราอะ เราเก็บเงินก่อนออดี้กูว่าซื้อได้ มาดิครับ แซงทางโค้งคุกวงในขึ้นที่หนึ่งแบบชิวๆวู้ฮู้ นี่ผมปรับบอทอะไรวะนี่น่าจะเป็นบอท medium นะ เพราะว่าตั้งแต่เข้าเกมมาผมยังไม่ได้ปรับความยากเกมเลยแต่ปรับเป็น hard ดีกว่าไม่งั้นมันเล่นไม่สนุก นี่เล่นแบบ medium น่าจะ medium นะ แต่ว่าเราโกงอย่างหนึ่งคือ รถเราแต่งมาแรงนะครับก็เลยแซงคนอื่นเลย สองรอบชิวๆไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็แชมป์แล้ว โอ้ไม่ค่อยท้าทายเลยแต่ปรับความยากเกมขึ้นหน่อย นี่ drift โชว์ไปทีนึง ยัง drift ไม่ได้รถยังกากอยู่ พยายามจะดึงเบรกมือ เฉียดเคต้องฝึก drift ซะหน่อยแล้วเกมนี้ drift ได้วะดีด้วย ไหลยาวไปครับ มาแล้วเส้นชัยรอบที่หนึ่ง เชี่ยโหข้างหลังแม่ง
Last lap now.
มาเร็วเหมือนกันนะ
Hold it together. This is where it really counts.
วู้ฮู้ ยาวไปยาวไป วู้ พวงมาลัยหนักว่ะรถเชียร์นี่พวงมาลัยโคตรหนักเลย วู้ ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกเดี๋ยว drift โชว์ท่านผู้ชมทีนึง ดูนะครับน้องๆวิธีการ drift แบบ professional drift แบบ professional channel เน่า <laughs> โอ้โคตรกาก ไม่เป็นไรโค้งหน้ามีโอกาส ฝึก drift ฝึก drift ไหนๆก็นำโด่งแล้วฝึก drift หน่อย อันดับแรกเร่งความเร็วมา ตบเกียร์ลง เบรกและดึงโอ้ไม่ได้วะไม่ใช่อย่างนี้ดิวะ รถมันไม่เหมาะกับ drift อ่ะต้องไปจูนก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโค้งหน้าโค้งหน้าทำได้โค้งหน้าทำได้ จัดโชว์เด็กไปทีนึง ต้องเลี้ยงคลัชด้วยอ่ะไม่ได้ว่ะคุณโคตรยาก professional <laughs> กลายเป็น professional แล้วกู หลำๆครับที่หนึ่ง บอทมันอ่อนไปอ่ะเดี๋ยวเล่นแบบ hard ดีกว่า ยูฮู
Congratulations, you won it by a mile.
เป็นแชมป์ใน stage แรกไปครับ
Great driving.
เจ เจ มาดูซิเราได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง Winners xcrosz คนเดิมได้เงินเท่าไหร่ ไม่ได้เงินเหรอได้แต่ เอ็ก พี เหรอ โอ้โหได้แต่ เอ็ก พี ไม่ได้เงินครับรอบแชมเปี้ยนชิพ และนี่ก็คือ Project Car สาม ครับเดี๋ยวผมจะเล่นเรื่อยๆให้มันจบเกมเลยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมคลิปหน้าเราไปลุยญี่ปุ่นกันแล้วครับ